เจมส์ก่อนเป็นไง
คือผมก็มาเรื่อยๆอยู่แล้วครับชอบมาเดินเยาวราชแต่ว่าส่วนใหญ่มาตอนคืนนะครับผมประมาณสองสามทุ่มไปแล้วไม่เคยมาช่วงกลางวัน
แดดเปรี้ยงๆขนาดนี้
ไม่ไม่เคยมาครับผมไม่ได้มานานถ้ากลางวันก็ตั้งแต่เด็กๆครับตามเหล่าอี้มาถึงจะมาเวลานี้ครับผมแต่ว่าดึกๆส่วนใหญ่จะมาดึกๆครับผมแล้วก็ชอบกินรังนกครับ
อ่าฮะ อ่า โอเคแล้วเนาะ
ชอบนะครับไม่ได้มานานแต่ว่าแต่ว่าแบบเซียนมากเลยนะครับผมซื้อของไปเยอะมากๆเลย
ได้ฟรี
นี่
อันนี้เลย
มีพ่อค้าให้
นี่ นี่นะครับไม่ได้มานานครับผม
อืม
ใช่ จริงๆตั้งแต่แบบก่อนท้องได้มั้งที่แบบ
อ่าฮะ
ขนาดตอนท้องว่าแบบอยากมาแต่ยังไม่ยังไม่ได้มา อบอุ่นค่ะ
อบอุ่นแฟนๆเขาบอกอ้าโอ้ชอบเธอมากเลยอ่ะ แล้วผมบอกว่าเวลาที่ชมเดินผ่านก็ งามมากสวยมากชอบแต่งหน้าก็ขอบคุณครับ ได้บุญได้เครดิตด้วยนะครับผม
อ่า
จะเครดิตยังไงต้องไปดูครับกับเทปสามแซ่บเทปนี้ครับผม
อ่า
ช่วงตรุษจีนพอดีอะเนาะก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเราก็จะมีแบบว่าพาไปไหว้ศาลเจ้าแล้วก็มีอาจารย์วิโรจน์มาแล้วก็จะให้ความรู้ด้วยว่าเวลาเราไหว้พระขอพรเนี่ยเราต้องขอยังไงตรุษจีนนี้เราต้องรับมือยังไงอย่างนี้ค่ะ จริงๆน้อยแหละจริงๆก็ต้องอาศัยแบบว่าเอ่อมาถ่ายรายการหรือว่า เอ่อ ไปไหนกันแล้วก็แวะมาแบบอะไรเงี้ยลักษณะนั้นอะไปทำบุญตอนเช้าก็แวะตลาดอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมากับพวกเยอะๆอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าตั้งแต่มีลูกก็อาจจะแบบว่าน้อยไปนิดนึง
อืม
เพราะว่าไปไหนมาไหนเองละอะไรเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวรอลูกโตให้พาลูกไปเดินเป็นคนชอบแบบ ไปแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกับเอ่อ ไม่คนที่ทำงานด้วยก็เพื่อนๆ มีเพื่อนกลุ่มแบบเล่นเกมกลุ่มตีกอล์ฟก็จะมีแบบเป็นกลุ่ม
มีเพื่อนกลุ่มเล่นเกม
คือเดี๋ยวนี้ คือติดเกมกับตอนเด็กตอนเด็กๆอีกเขาบอก
เออ
แซ่บเทปนี้บอกเลยครับว่าสนุกประทับใจอิ่มมีความสุขแล้วก็ได้ ได้บุญได้เครดิตด้วยนะครับผม
อ่า
จะเครดิตยังไงต้องไปดูครับกับเทปสามได้บุญได้เครดิตด้วยนะครับผม
อ่า
จะเครดิตยังไงต้องไปดูครับกับเทปสามแซ่บเทปนี้ครับผม
อ่า
ช่วงตรุษจีนพอดีอะเนาะก็อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเราก็จะมีแบบว่าพาไปไหว้ศาลเจ้าแล้วก็มีอาจารย์วิโรจน์มาแล้วก็จะให้ความรู้ด้วยว่าเวลาเราไหว้พระขอพรเนี่ยเราต้องขอยังไงตรุษจีนนี้เราต้องรับมือยังไงอย่างนี้ค่ะก็ติดตาม
พี่น้องครับ ซินเจียอีซินิว่าใช้นะครับ มีความสุขมากๆนะครับตรุษจีนปีนี้ เฮงๆเรื่อยๆครับ